หนึ่งสองเช็ค
ไม่กลัวมันไกลไงถ้าใกล้ๆมันหาที่อยู่ไม่เจอแล้วนะเนี่ย
เช็คลงเช็ค สำหรับพี่น้องนะครับได้ว่าเห็นใจเจ้าหน้าที่ของเราด้วยที่ยืนอยู่ตรงถนนครับ เดินหน้าเถิบมานิดนึงให้รถผ่านนิดนึงครับพี่น้อง อุปกรณ์ซ่อมแซมตัวเราหายากครับพี่น้อง นี่ครับเถิบเดินหน้ามานิดนึงนะครับเดี๋ยวท่านตาจะมอง ไอ้ลิเกครับเดี๋ยวอยู่ๆหันไปก้นหายไปครับ ครับไป
ลิงไม่อุดหูแล้ววะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าบน
เก่งแล้วเว้ยเก่งแล้วเว้ย
มันไกลไงลิงเลยไม่ ดูหน้ามันซะก่อนไม่ไกลไม่อุดหูแต่หน้ามัน
ลองเถิบไปนิดนะครับให้รถผ่านได้นิดนึงครับไม่ว่าเห็นใจเจ้าหน้าที่ของเราครับตอนนี้ก็เป่านกหวีดจนปากจะบวมเลยครับปิ๊บปิ๊บ ลมเลยครับเออ
โอ้ยรูปนี้สวย แมลงอ่ะ
ดูหน้าลิงซะก่อน น่าสงสาร
ลองหมุนดูพูไปก่อนไปครับแป๊บเดียวครับพี่น้อง มันไวกรอบเอง
ยังมีอยู่
ลองขับเดินหน้านิดนึงครับให้รถผ่านได้สะดวกนิดนึงครับ ไม่ว่าเห็นใจเจ้าหน้าที่ของเราครับที่จอดคอยบอกให้ความเป็นห่วงนะครับ
เออ ต้องตบมือให้ลิงนะเนี่ย
ไม่กลัวนะเนี่ยวันเนี้ย อุ้ยสวยนะ เออเออใช่
ใครว่าต่ำไม่ต่ำไม่ตามใคร ใจเป็นเราเราเป็นใจที่ไม่เป๋ ใช่เกะกะระรานพานเสเพ เป็นริเกใช่เป็นโจร ปล้นเขากิน
ไม่มาเมื่อวานทีมันยังไปเลย ไอยองมันก็ไป
ไม่สบายหรือเปล่า
นะ ไม่ ติดงานอ่ะ
เฮ้ข้าสอนรามน้ำเพชร แสดงแล้วจ้า ฟังตามเพลงครับจากทีมงานผู้รับร้อง ของคุณสมานบุญจันทร์นะครับ ระบบเสียงเด็กและกับเสียงซาวครับคุณนักการไฟฟ้าวัดจำปารออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน เดรมานาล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 า อย่าลืมครับพี่น้องใกล้ที่ไหนก็เป็นกำลังใจกันด้วย
ลง เสื้อเบอร์ห้าหน่อย ลง เสื้อ เอาขึ้นอีกได้ป่ะ
ในขณะนี้พี่น้องกำลังรับชมครับการออกแขกหน้าเวทีจากทีมงานฟงสนรามคำเพชร นี่ครับริเกจากภาคกลางบ้านเราเนี่ยครับเมื่อคืนวานก็ไปอยู่นู่นนะครับพี่น้อง จังหวัดระยองอำเภอแกลงครับแล้วเมื่อคืนก็อยู่อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว กลับถึงบ้านได้เช้ากันเลยครับพี่น้องขอบคุณอีกครั้งครับเสียงปรบมือนะครับจากพี่น้อง ที่มอบไปกับศิลปินในทีมงานของศรรามน้ำเพชรนะครับ ศิลปินเราก็ไม่มีสิ่งใด ที่จะตอบแทนนะครับนอกจากการแสดงและก็ ยกมือไหว้นะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่มาเป็นกำลังใจครับขอบคุณนะครับ ท่านสจเอนะครับหรือวิษณุ